สดีค่ะ วันนี้นะคะ Arisa พาทุกท่านทุกท่านทุกท่านนะคะ <laughs> อืมเปรี้ยวปาก
あ、ミノムシ。
มาดูลูกบ๊วยค่ะ ลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ มันใหญ่ขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วที่โพสต์ไปนะคะ ดกมากๆ สุดยอดเลยนะคะ
ママ。
อันนี้คือลูกบ๊วยนะคะ
ママ。
เขาเรียกว่าอุเมะนะคะ อุเมะเราเอาไปทำอุเมะมูชินะคะ ไปทำบ๊วยดองนะคะ แล้วก็ โอ้โห อันนี้มันดกมันจนมันหนักเพราะว่าฝนมันตกนะคะ มันห้อยลงมาอย่างนี้เลย ดกมากเลยนะคะ ว้าว นี่นะคะ ดูเต็มเลยค่ะ ลูกบ๊วยนะคะ ลูกบ๊วย เขาเรียกอุเมะนะคะ ช่วงนี้ขายเต็มเลยค่ะ นี่อันนี้ยังเล็กนะคะ
ママ来て。
อืม
見て、ここにミノムシいるよ。
กรอบมาก อืม
ママ、
อืม
で、ここにミノムシいるよ。
อืม
もうここに木あるじゃん。これがミノムシ。ほら、あの、ここに木あるじゃん。
อุ้ยกล้วย อ๋อมีมูชิเหรอ
それがミノムシ。
นี่ต้น อันนี้ต้นเล็กนะคะ อันนี้หวาน
ミノ
อันนู้น อันนู้นกำลัง
ミ。
ถ้าสีมันเป็นอย่างนี้นะคะ มันกำลังใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับทุกคนบอกรสชาติมันเป็นยังไง มันเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมาก เอามาจิ้มเกลือกินนะคะ พริกเกลือ อ่า น้ำปลาหวานนะ อืม อร่อยค่ะ อืม
美味しくないでしょう。
อ่า เข็ดฟัน
美味しくない。
มันเปรี้ยว อันนี้มันดกมากเลยดูนะคะ
美味しくないの？